สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟเอช ล่าสุดในตอนนี้นะครับผมปี 2569 นะครับ หรือว่า 2026 นั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสมัครตามได้ในคลิปนี้มีทั้งหมดอยู่ที่ 5 ตัวนะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สมัครให้ครบนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรหัสโปรตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกกดดอกจัน 878 ดอกจัน 837 924 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับรับเน็ตนะครับผมได้3กิกสามารถใช้งานได้1วันหรือว่า24ชั่วโมงเล่นได้ทุกแอปเลยนะครับที่สำคัญนะครับทุกคนฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียเงินนะครับตัวนี้นะครับผมได้ทั้งซิมเติมเงินและก็ซิมรายเดือนนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับสำหรับตัวที่2กดดอกจัน 871 สี่เหลี่ยม ตัวนี้เน็ตฟรี 320 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนะครับ ถัดไปตัวที่ 3 กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9924 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตฟรีนะครับผม 100 MB ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับผมถัดไปนะครับผมตัวที่ 4 นะครับกดดอกจัน 900 ดอกจัน 7162 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตนะครับได้มา 10 กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันนะครับหรือว่า 1 อาทิตย์ตัวนี้โคตรคุ้มเลยนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวที่ 5 นะครับตัวที่ 5 นะครับผมกดดอกจัน 808 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตให้มาอยู่ที่ 15 กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูนะครับผมสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปกันบ้างนะครับผมใครที่ยังนะครับผมไม่มีแอปไปดาวน์โหลดได้นะครับมากดที่บริการ True เสร็จแล้วก็สามารถมาเลือกรับเน็ตฟรีได้เลยจะเห็นตรงนี้นะครับผม3กิก24 ชั่วโมงกดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับฟรีนะครับผมแนะนำให้กดเข้ามาดูได้เลยนะครับมีทั้งนะครับผมเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับมีหลายแบบมากมายนะครับผมแนะนำให้เข้ามาเลือกรับกันได้นะครับผมใช้ได้ทุกเบอร์ทุกซิมเลยนะครับผมที่ใช้ของเครือข่าย TrueMove นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนใหม่นั่นเองนะครับ